สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่การวิเคราะห์กราฟประจำสัปดาห์นะครับกับเรานะฮะช่องวิศวะจัดให้ นะครับวันนี้ก็ เป็นวันอาทิตย์ที่ 20 นะครับเดือนตุลาคม 2567 ก็จะ 3 ทุ่มแล้วนะครับก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับข่าวกันก่อนนะก็เกี่ยวกับสกุลเงินหยวนนะครับ CNY ก็จะปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะครับก็ลดลงอยู่ที่ประมาณ 0.2 basis point กับ เท่าไหร่เนี่ย 0.2 เหมือนกันนะครับก็คือเป้าหมายของเขาที่ผมอ่านข่าวมานะ ก็คือเพื่อที่จะสร้างสมดุลระหว่างการลงทุนกับการบริโภคนะครับก็คือเหมือนกับว่า ลดดอกเพื่อให้เกิดการลงทุนเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็มาวัน อังคาร ก็จะเป็นจำพวกพวกนี้ก็เดี๋ยวต้องรอติดตามภายในสัปดาห์นะครับ และก็วันพุธ ก็เป็นของแคนาดานะครับที่เขาจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 0.5 นะครับ เพื่อ แล้วเหมือนกับว่าเขาจะเดี๋ยวก่อนนะข่าวอีกชุดหนึ่งก็จะบอกว่า เดือนธันวาก็จะปรับลดอีก 0.25 นะครับ เนื่องจากว่าเงินเฟ้ออยู่ต่ำกว่าคาดการณ์นะครับเงินเฟ้อต่ำไปก็ไม่ดีนะ แล้วก็ วันพุธ ก็ต้องรอประจำสัปดาห์ แล้วก็ยอดขายบ้านนะครับ น้ำมันเอ่ยอะไรเอ่ยมาที่วันพฤหัสนะครับ ก็จะเป็นวันของประกาศ PMI เลย นะก็รอติดตามชมเหมือนกันนะครับแต่การคาดการณ์ออกมาก็ประมาณว่าจะดูดีขึ้นนะครับ ถ้าเอาตัวเลขตามนี้เลยนะครับคาดการณ์ออกมาดูดีขึ้นนะครับจำตัวพวก PMI แล้วก็เป็นส่วนของ USD ครับเรื่องของ Unemployment Claim ก็มีการคาดการณ์กันมาหลายหลายสำนักเหมือนกันนะครับว่า จะสูงขึ้นกว่าเดิมจริงๆนะ จะสูงขึ้นกว่าเดิมนะฮะ มันอาจจะเกี่ยวกับพวกเฮอริเคนด้วยก็ได้นะที่พายุเข้ามา ที่รัฐฟลอริดาของเขานะครับก็อาจจะมีส่วนแต่ ผมก็ไม่แน่ชัดนะแต่ถ้าในมุมมองผมมองว่ามีส่วนนะครับ แล้วก็เป็น PMI ก็คาดการณ์ออกมา ดีบ้างแย่บ้าง แต่ถ้าเกิดเราเอาเจ้าตัว Unemployment Claim มาคุยกันผมมองว่าสัปดาห์นี้ USD ควรจะแย่นะครับ แล้วก็วันศุกร์ปุ๊บปั๊บ ก็เป็น CPI ของ Japan นะครับแล้วก็เป็น Core Retail Sales อะไรอย่างนี้ ก็สินค้าคงทน สัปดาห์นี้ Consumer Sentiment ก็ดูดีขึ้นนะครับ ความเชื่อมั่นผู้บริโภค อ่ะ ไม่เป็นไร ยังไงก็แล้วแต่นะครับ สัปดาห์นี้ผมมีมุมมอง เอาตามเทคนิคก่อนเลยนะฮะ มีมุมมองว่ามันจะแย่ลงนะครับ แล้วก็พวก Fed Watch ของ CME Group นะครับ ประเมินว่า 92%เลยนะ ที่จะปรับลดดอกเบี้ยอีก 0.25 ในการประชุมที่ 7 เดือนหน้านะครับ ก็คือวันพฤหัสก็คาดการณ์เหมือนกันสำหรับของธนาคารกลางญี่ปุ่น ก็ยังมีแนวโน้มผ่อนคลายนโยบายด้านการเงิน ในวันที่ 20 กันยาไม่ใช่ขออภัยด้วย และตลาดนะครับคาดการณ์ว่าจะเพิ่มดอกเบี้ยขึ้นอีกนะครับ BOJ แต่ไม่ใช่เร็วๆนี้นะเขาคาดการณ์ไว้ว่าเฮ้ยภายใน 1 ปีเนี่ยเขาจะเพิ่มอีกนะครับ ก็เดี๋ยวไปติดตามใกล้ๆกัน นะครับโอเคก็จำพวกนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันที่เทคนิคกันเลยดีกว่านะครับสำหรับ DXY นะครับ DXY ประจำสัปดาห์แท่งสัปดาห์นี้นะครับ ก็เขาก็ได้มีการมาเล่นที่Fair Value Gap หรือว่า Imbalance นะครับ ก็มีการเล่นแล้วก็ดีดราคากลับมานะครับสัปดาห์นี้ผมมองว่าจะทิ้งไส้ก็อาจจะดีดเข้าไปแหย่สักทีหนึ่งแล้วค่อยร่วงจริง ๆ นะครับ เพราะผมมองว่าถ้าเกิดมันมีการ change of character ตรงนี้เนี่ย แต่ยังไม่มีการวิ่งกลับมาหาราคาเลยนะครับ ซึ่งการคาดการณ์ของผมก็จะ อยู่ตรงนี้นะครับ ก็เป็น hidden base ตรงนี้ แล้วก็ price action time frame day นะครับ ก็มีการกลืนกินแบบ สวยงามด้วย นะครับ ซึ่งมากลืนกินกันอยู่ในโซนที่ควรต้องเล่นนะครับ เพราะงั้นเนี่ย ก็มีเกณฑ์ว่าเขาอาจจะย่อขึ้นมาสักวันหนึ่งแล้วค่อยร่วงนะครับ เพื่อที่จะมาเล่นโซนตรงนี้ซะมากกว่า เอาที่ผมคิดเลยนะ เดี๋ยวขอดูการ retracement เขาก่อน นะครับ ก็อาจจะมาที่ 50% ของตรงนี้แล้วก็ตรงนี้อ่ะดังนั้นขอแจ้งเตือนไว้ก่อน อาจจะไม่มาถึงนี่ แต่ถ้าเกิดมาถึงนี่ก็สวยงามนะครับ ผมก็จะชอบมาก นะครับ ถ้าเกิดมาถึงตรงแคปนี่ แต่จริงๆก็มีลึกกว่านี้นะครับ demand week เลย ซึ่งเป็น demand ที่ยังไม่มีการ test นะครับ ก็คือ เขาเป็น rally base แล้วก็ลากยาวเลย rally base แล้วก็พุ่งขึ้นไป ยาวเป็น demand ใหญ่ๆบิ๊กเบิ้มเลยนะฮะ ซึ่งถ้าเกิด เขาจะมาเล่นตรงนี้จริงๆ เราจะ ทำการจับนี่นะครับ ตรงนี้เป็น A นะครับ ตรงนี้เป็น B พักตัวที่ 61.8 ก็เป็น ABCD นะครับ จบที่ 161.8 ซึ่งก็อยู่แถวๆ demand นี้นะครับ ด้านล่างนี่เส้นนี้ ที่ 97 ซึ่งผมมองว่ามันอาจจะเป็นไปได้ยาก แต่ก็มองไว้ก่อน มีแผนหลาย ๆ แผน โอเค อยู่โซนเดียวกันนะครับก็มีโอกาสเป็นไปได้ แต่สำหรับผมมองที่จะเป็นไปได้มากที่สุดนะครับ ก็คือ เขาจะวิ่งลงมาแค่ตรงเนี้ย ที่หัวก่อนที่เขาจะ change of character เนี่ย แล้วก็มาชนตรงนี้แล้วก็เด้งไป ชนตรงนี้แล้วก็เด้งไปนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดจะไปหาเล่น A B C D เนี่ยที่มันจะมา match กันอยู่ที่ crab เนี่ย ซึ่งมันก็เป็นไปได้ยากแหละเพราะว่าเขาไม่ลงมา มันก็จะกลายเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็น pattern ที่ไม่สวยเท่าไหร่นะครับ มันจะดูขัดขัดกันนิดนึง ก็เลยมีมุมมองว่าโอเคเขาอาจจะมาพักตัวตรงนี้ แล้วก็ไปต่อ นะครับ ซึ่งเป้า 50 ของเขาก็จะอยู่ตรงนี้ 106 105 เนี่ย มันก็จะมี minor swing อยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งก็มา match กันอยู่แถวๆนี้แหละ ก็อยู่ในโซนของเขาเหมือนกัน นะครับ ก็คาดการณ์อีกที ปุ๊บอ่ะ1ต่อ1ก็อยู่ในละแวกเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะมีการคาดการณ์แบบนี้เหมือนกันนะครับ ว่าโอเคขึ้นมา drop ลงมาตอนนี้แล้วก็ไปต่อนะครับ ประจำสัปดาห์นี้สำหรับ DXY นะครับ ซึ่งก็ถ้าเกิดเอา H4 ก็เหมือนกัน ก็เราก็จะเจอ demand ตรงนี้นะครับ หรืออาจจะเล่นต่ำกว่านี้ก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูกันอีกทีหนึ่ง แต่ก็ลุ้นว่าสัปดาห์นี้เขาจะอ่อนค่าลงนะครับ ก็คืออาจจะมีย่อหน่อยนึงมาหา doji แท่งนี้แล้วก็ร่วงลงไปใหม่นะครับ ใน H4 นะ ทองคำในกลุ่มผมให้ไป 2639 ก็ได้เล่นนะ แต่อวดรู้ครับเสลอข่าวมาก็มาปิดตรงนี้แล้วก็ sell แล้วก็ ไปนู่นเลยนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะ ยิ่งสงครามยิ่งอะไรก็ไม่รู้ เยอะแยะไปหมดนะครับ เพราะฉะนั้นทองคำก็ 2007 ก็ยังเอาไม่อยู่นะ 2007 นี่เหมือนเขาหลุดทิ้งหลุดขว้างเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยรอเลยดีกว่า ซึ่งผมก็ดูข่าวของ TNN เขาก็มีมุมมองว่า อาจจะหลุดไป 2,009 นะครับ 2,009 ภายในปี 68 ด้วยแหละ นะครับ 2,009 กว่าๆผมส่งลิงก์มาให้ดูกันละ นะครับ มาต่อที่ GU Time Frame Week เนี่ย ก็จบสวยนะครับ ซึ่งปิดละก็มาตรงนี้ละ เหลือแต่จังหวะการที่เขาจะ retest นะครับ retest แล้วค่อยร่วงลงมาจริงๆ เพราะว่า ถ้าเกิดเขาเล่น สวิงนี้จริงๆนะเล่นจนครบ การเก็บ TP ของเขาเนี่ย จะมีอยู่ 2 จุดคือ 1 คือตรงนี้นะครับ ที่ราคาเนี่ยที่ผมตั้งเตือนไว้เนี่ย 1.2967 นะครับ กับอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้นะครับ ตรงที่ 12812 ครับ เพราะว่า Fibo ตัวนี้นะครับ จับ ABCD ตัวนี้อยู่เส้นสีน้ำเงินนะครับ กับ Fibo ตัวนี้จับเจ้าตัวของ Gartley ไม่ใช่ขออภัยครับ เป็น butterfly นะครับ จับอยู่ TP เขาอยู่ตรงนี้ <coughs> บวกกับตรงนี้เป็น minor swing นะครับ ซึ่งราคามีการพักตัวโดยที่เป็น minor swing ใน time frame day เป็นการพักตัวเป็น minor swing นะครับ ไม่ถึง 50 เพราะงั้นเนี่ย ก็อาจจะมาชนตรงนี้แล้วก็กลับตัวได้นะครับ ซึ่งผมยังไม่ได้มองตรงนี้ว่าเป็น CHoCH นะครับ เป็นการ change of character ในโครงสร้าง minor swing นะครับ แต่ว่ามันก็มีโอกาสที่จะผิดแผนได้ ดังนั้นเนี่ย เมื่อราคาวิ่งมาชนตรงนี้ ผมจะพิจารณา sell ดูนะครับ อาจจะพิจารณา sell ดู แต่จำได้ไหมว่าที่ DXY ก็มีแนวโน้มว่าจะชนตรงนี้ใช่ไหมครับ มันอาจจะใกล้ๆกัน แต่อย่าลืมเรื่องของดอกเบี้ยของ gbpusd ด้วยนะครับ ดอกเบี้ยของ GU G GBP เนี่ยหรือสหราชอาณาจักรหรืออังกฤษเนี่ยครับเขาดอกเบี้ยอยู่ที่ 5%นะครับ แล้วเขาประกาศคงดอกเบี้ยด้วย มันก็จะมีโอกาสเป็นได้ว่าอาจจะวิ่งมา แล้วอาจจะไม่กลับก็ได้นะครับ ตัว GU แต่เอาเป็นว่าเรามองแผนนี้ก่อนนะครับ เพื่อให้มาชนแถวๆ TP ก็ได้ เพื่อหลอกหลอกล่อให้เล่นเล่น Change of Character จริงจัง แล้วเราค่อยมา buy ตรงนี้ใหม่ก็ได้นะครับ ในโซนตรงนี้นะ ต่อมาเป็น EU ครับ EU มันก็มาตามที่คาดการไว้สัปดาห์แล้วนะครับที่ดูกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็มีมุมมองว่าโอเคนะ มันเป็นไปได้ ซึ่งเขามาเล่น order block ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีมุมมองว่าเป็น ABCD เซตนี้ เพื่อที่จะไปต่อข้างบนนี้ได้ แต่จริงๆ เป้ามันอยู่ที่ resistance ตัวนี้นะครับ ก็เนี่ยมันเป็นนั่นแหละ มันเป็นเส้นที่มีการคาบเกี่ยวกันมากที่สุดนะครับ แล้วก็มัน match กับเจ้าตัว ABCD ดังนั้นเนี่ย ผมก็เออแต่คือผม buy ไปแล้วล่ะ แต่คือมันเสีย swap ผมก็เลยปิดไปประมาณ5ทุ่มปิดทิ้งไปก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยหาจังหวะเข้าใหม่นะครับ ใน H4 มีอะไรไหมมันยังไม่มีอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใน time frame เล็กๆ ก็ยังไม่ทำการ change of character นะครับ ยังไม่ทำการหลุด high นี้ไป ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวรออาจจะหลุด high แล้วเราค่อยรอย่อแล้วก็เพื่อเล่นก็ได้นะครับ ในของ EU ส่วนของ UJ อะไรก็ยังอยู่ในกรอบผมอยู่ อาจจะวิ่งขึ้นไปไต่แล้วค่อยเป็น Rising Wedge ร่วงลงมาได้นะครับ supply ตัวนี้ GJ ก็เช่นกันครับ ก็รอจังหวะอย่างเดียวว่าเราจะ sell ได้ไหม แต่ swap โคตรแพงบอกไว้ก่อน นะครับนะ โอเคครับผมหลักๆเนี่ยมันก็ประมาณนี้เลยสัปดาห์นี้จะสั้นนิดนึงเพราะว่า เทคนิคผมได้วิเคราะห์ไว้แล้วไม่เหมือนต้นเดือนนะต้นเดือนหน้าผมอาจจะวิเคราะห์ใหม่ทั้งหมดก็ได้ นะครับ เพราะมันจะมีเรื่องของ Nonfarm เข้ามาเกี่ยวนะฮะ ก็ ประมาณนี้นะครับ การวิเคราะห์ประจำสัปดาห์ ก็ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับผมสวัสดีครับ